โอ้นี่ ขอแจ้งเจ้าภาพอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ ผ่าไตนะครับ มีทั้งหมด มี40ไตอยู่ในขณะนี้นะครับ มีอยู่40ไต ปัจจุบันก็เดินทางมา ครึ่งทางแล้วนะครับเดินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งนะครับผู้ที่เป็นมาจองเป็นเจ้าภาพ คนไหนไปร่องบุญลำ หนึ่งชุดนะครับ199 บาทนะครับใน มูลค่านะครับ สอง ไม่ยิ้มบริพัตร หนึ่งชุด200 บาทนะครับ สาม แม่สมเสียงบุญลำ หนึ่งชุด200 บาทนะครับ คือตัวเลขหวังกันเป็นสี่นอบาท เดี๋ยวเด้อ ครับพวกเข้าใจกัน
ไก่ปวด มันไก่
แม่ พอเมืองจิตจักนะครับขออภัยเด้อพอเมืองจิตจักนี่สองชุด400 บาท นะครับ
หมดจะออก
แม่หอมหวนจิตจัก หนึ่งชุด200 บาท
มักเล่นเนาะ
แม่
เล่นเด้อ
ซี่ใหญ่
2-3 พัน
อาทิตย์ตั้ง หนึ่งชุดนะครับ200 บาท แม่น้ำข้างสุริยนาถ หนึ่งชุด200 บาท พอสุดใจ จำปาจันหนึ่งชุด200 บาท แม่สุภาพร พี่วิทย์ตะแพง200 บาท พอจอมมานี่แสงลี่ หนึ่งชุด200 บาท
อันนี้ไล่สดอันนี้
ไหนึ่งชุด200
ล่สด
บาท คุณแม่ แม่น้อง แสงลี่สองชุด400 บาท แต่คุณแม่ ละไม่ พิมพ์ชัย หนึ่งชุด200 บาท คุณพ่อท่านแม่จิตจัก หนึ่งชุดบาท คุณแม่ อาลีปัญญาวงศ์ หนึ่งชุด200 บาท แม่ไงเป็นแสงลี่ หนึ่งชุด200คุณ นิติวิทย์ แก้วดวงศรี หนึ่งชุด200 บาท นายสลีจิตจักร ผัวกับเมียคนละกล่องบ่อเนี่ยหรือจังไดเนาะเอาอ่านนี่แหละเนาะ อันเดียวดิ
มืดมืดมาทางนี้ท่าน
เพราะว่าเห็นสองซีเมียพ่อผัวอยู่คนละวัดนะ
ด้านหน้า
เอา นี่ลงทะเบียน ลงอยู่เอาแจ้งกรรมการไปเด้อ เอามาแล้วก็ลง จะรีบกินแต่200 บาทนะครับหนึ่งชุด แม่เพี้ยน คุณแม่เพี้ยนแบบปทุมราปี นะครับแม่เพี้ยนพงสุขัน หนึ่งชุด200 บาท ปริญญากร เพียรักษา200 บาทหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ นอสอามอน นะครับ ให้โซฮา หนึ่งชุด200 บาท ตามมาอีก นะครับ คุณแม่เส้นเทียบกันที่200 บาท พอ ผู้ใหญ่ชาติวรรณขาว200 บาท แม่เมื่อละออง ยัง การ กันโหนะครับ กัญจนะกันโหนะครับ มาจากพวกพุทธาบานโกนไปมั่งนะครับ200 บาท นะครับ อันนี้ อ่านว่าจะไหนจารย์ทุ่มผู้เขียนอ่านไหนเนี่ย มันจารย์ทุ่มเขียนจารย์ทุ่มอ่านนี่มันจากอ่านนั้นมันโตหนังสือเพิ่น บอกต่อไปอีกเนี่ย นะครับเป็นน้ำผู้ขานี่แหละเรื่องข้อสอง ผู้เขียนเนี่ยครับเพื่อ หอดใส่ก็บาทเนี่ยหอด แม่แสงจันทร์คำผู้แสน หนึ่งกองนะครับหนึ่งชุด200 บาท อันนี้พ่อ เพียงบุญเสริญ นะครับหนึ่งชุด200 บาทนะครับ ถ้าหากว่าผิดเปิดก็ขออภัยเด้อ ผู้ขาได้มาจองหรือว่ามีซื้อ นะครับอาจจะเป็นไปได้ก็ขอหามาแจ้งยกมือใส่ไฟก่อน เพื่อจะให้ ได้รับทราบนะครับทุกผู้ทุกคน 1,500บ่ไปหยัง ช่วงนี้พระเดชพระคุณกำลังแผ่เมตตาบิณฑบาต ครับต้น มาอีกแล้วนะครับ บัทันหลาท่านสวยต้นบักใหญ่พร้อมครอบครัว พอเมืองนี่ ผู้ขาอ่านว่างันเห็นซื้อเป็นเจ้าภาพทาง ผ่านไปพ่อมาที่นี่เป็นต้น กระ มา ทั้งครอบครัวนี่ อย่างแห้งเลยนะครับ 1,050 บาทนะครับ พอเมืองที่จัด 1,050 บาทเด้อเอาให้โยยิงยิงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา อ่านเลยดิ อ่านแล้ว นี่ดิ อ่านแล้วอ่านแล้วเอาข้อนี้คุณเสริมนี่200 บาท ไล่ขึ้นไปทั้งที่บาทเลย แม่ แสงจันทร์คำปูแสน200 บาทเห็นไหม เห็น พ่อทองมาที่จับเห็นอยู่ เป็นเจ้าภาพ มาอีกแล้วเด้อบาท เป็น กาลพึก ของ คุณพ่อทองมาที่จับพร้อมครอบครัว 2,100 บาทเพื่อนนะครับ 2,001 นะครับ ครอบครัวของ พ่อมาที่จับนะครับ โอ้ เป็นพ่อลูกพ่อเต่า พ่อเพิ่นแต่คุณรุ่นศาสตร์เพิ่น ได้ยกเป็น ปัจจัยกาลพึก มารวมในกฐินปีนี้ วันที่ 29 เดือนตุลาคม 19 30 นะครับ เอาลูก แล้วก็เป็นไงล่ะ ดอกข้างไหน เช็ดเลยนะ ขึ้นไป ถ้าเพื่อใจเด้อ ลองผ่าไปแล้วรอ จนกว่า 1 นาทีแค่ให้มันหลับ ตามนาทีแบบ แล้วพี่น้อง เราผ่านแต่ว่าก็ได้ก็ได้ แล้วความจำเป็นของคณะกรรมการเลย ถ้าหากว่า ท่านให้ พี่น้องคนที่ผมจะเรียกว่าต้อง รับและทุกปัจจัยอนุโมทนาทาน เด้อ สู่ผู้ทุกคนแหละ คือ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเป็นผู้เจ้าตาทิพย์ จงได้มาเป็นมาแห้ง ว่า